เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยระบบการเลือกตั้งโดยให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่ เก้าสิบเอ็ด มาตราที่ เก้าสิบสอง และมาตราที่ เก้าสิบสี่ และยกเลิกมาตราที่ เก้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บสี่ และมาตราที่ หนึ่งร้อยห้า วรรคสาม ด้วยเหตุผลต่อไปนี้นะครับ จากประสบการณ์ของการจัดการความขัดแย้งและการพัฒนาประชาธิปไตยในทุกประเทศทั่วโลกนี้การเลือกตั้งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดฉันทามติและก้าวข้ามความขัดแย้งได้ แต่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีการเลือกตั้งที่ดีเท่านั้น คำว่าดีไม่ได้แปลว่าเป็นแบบเดียวที่ดีที่สุดทั่วโลกและใช้ได้ทุกประเทศนะครับแต่เป็นระบบที่เหมาะสมกับบริบทและสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนได้และเป็นไปตามหลักของความโปร่งใสและยุติธรรม แต่ถ้าการเลือกตั้งนั้นเลวก็เป็นเครื่องมือของเผด็จการทั่วโลกอีกเช่นกันที่จะสืบทอดอำนาจของตัวเองสร้างกติกาที่ไม่ยุติธรรมและใช้องคาพยพทั้งหมด สร้างความได้เปรียบในการเลือกตั้งแม้จะต้องแลกกับหายนะที่เกิดขึ้นกับประเทศนั้นๆก็ตาม ซึ่งผมเกรงว่าประเทศของเราก็จะเป็นแบบนั้น จากการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราเห็นปรากฏการณ์แห่งความเสื่อมถอยของระบบการเลือกตั้ง ผมทำงานในฐานะประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน เราพบว่าระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสมเจ้าปัญหานี้ ทำให้พัฒนาการทางการเมืองของเรานั้นถดถอยไปหลายสิบปีเป็นอุปกรณ์ของระบอบประชาธิปไตยสลึงเดียวไม่มีความชอบธรรมไม่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนและเป็นปัจจัยหนึ่งของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในการชุมนุมทั่วประเทศในตอนนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านและพรรคการเมืองทุกพรรคทราบดีครับ ว่าระบบการเลือกตั้งนี้มันมีปัญหายังไงสมาชิกบางท่านก็ยังงงๆอยู่เลยว่าคะแนนไม่ถึงแต่เข้ามานั่งในสภานี้ได้ตั้งเป็นปี แต่เอาเถอะครับผมอยากเชิญชวนทุกท่านถอยเข้ามาออกมาแล้วก็มองภาพใหญ่และตั้งคำถามสำคัญสี่คำถามที่แวดล้อมอยู่ในระบบการเลือกตั้งนี้ขอสไลด์ด้วยครับ คำถามแรกก็คือระบบการเลือกตั้งนี้ถูกออกแบบมาด้วยเจตนารมณ์แบบไหนเป็นการเลือกตั้งที่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนหรือเป็นเจตนารมณ์ของใคร คำถามที่สองก็คือการเลือกตั้งนี้ออกแบบและรับผิดชอบโดยใคร คำถามที่สามคือรัฐบาลและรัฐสภาที่ออกมาจากการเลือกตั้งแบบนี้เป็นอย่างไรและคำถามสุดท้ายคือมันก่อให้เกิดผลลัพธ์แบบไหนขึ้นในประเทศของเรานะครับสไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับผมสรุปปัญหาของกระบวนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเป็นสี่ด้านใหญ่ๆแบบนี้จริงๆกกต.สรุปมาให้ผมแล้วนะครับนับรวมทั้งหมดมีหนึ่งร้อยสิบสองข้อที่เป็นการผิดพลาดในการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมหกสอง ประการแรกคือเรามีการเลือกตั้งที่มีกระบวนการไม่แน่นอนแต่มีผลลัพธ์แน่นอนแล้วครับสมาชิกหลายท่านอภิปรายไปแล้ว หลายท่านคิดจะตั้งรัฐบาลตั้งแต่ก่อนมีการเลือกตั้งเพราะมีปัจจัยของสวสองร้อยห้าสิบคน และแน่นอนว่า กระบวนการเลือกตั้งที่กระบวนการไม่แน่นอนแม้แต่พรรคการเมืองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะชนะการเลือกตั้งนี้และได้คะแนนเสียงอย่างไรประชาชนก็ไม่รู้ว่ากาคะแนนของตัวเองไปแล้วคะแนนของตัวเองจะไปปรากฏอยู่ที่ไหนใช้เวลากว่าสามเดือนกว่าจะมีการรับรองผลการเลือกตั้งได้อันนี้คือการทดการ ข้อสันนิษฐานถึงการไม่โปร่งใสและการทุจริตของกระบวนการคิดคะแนนเสียง ไม่มีใครต้องรับผิดชอบต่อความผิดพลาดในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับปัญหาของบัตรหายบัตรเขย่งบัตรเลือกตั้งที่มาจากนิวซีแลนด์ล่าช้าจนไม่สามารถนับคะแนนได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบเรากำลังพูดถึงคนนะครับไม่ได้พูดถึงตัวเลขนะครับ บัตรเสียมีทั้งหมด สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยยี่สิบเจ็ด ใบ หลายเรื่องกกต.ยังตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ว่าทำไมประธานกกต.บอกยอดผู้มาใช้สิทธิ์ผิดไปทำไมระบบนับคะแนนถึงล่มแล้วล่มอีกทำไมบางเขตนับคะแนนเร็วหลายพันคะแนนตั้งแต่ชั่วโมงแรก ทำไมระหว่างนับคะแนนคะแนนผู้สมัครบางคนลดลงทำไมคะแนนของหกจังหวัดในภาคใต้ถูกรายงานในวันที่ยี่สิบห้าไม่ใช่ในวันที่ยี่สิบสี่ ท่านประธานครับเราเลือกตั้งราวกับเราอยู่ในยุคโบราณเนี่ยนะครับราวกับที่ว่าประชาชนไม่มีหูไม่มีตาและไม่ต้องมีใครรับผิดชอบทั้งสิ้น ความรับผิดชอบเหล่านี้ประชาชนเรียกหาความรับผิดชอบจากกกต.ก็ไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญหกสิบ ไม่ให้อำนาจประชาชนในการเข้าชื่อเพื่อถอดถอนองค์กรอิสระทำได้เพียงไปร้องที่ปปช.ซึ่งกกต.และปปช.และศาลรัฐธรรมนูญก็มาจากคสช.ทั้งสิ้น ประการที่สามคือกกต.จัดการเลือกตั้งแต่ไม่ส่งเสริมการเลือกตั้ง ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องหาความผิดของผู้สมัครแต่ความผิดที่เห็นกันตรงๆไม่สามารถเอาผิดได้ และสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับคือการเปิดเผยคะแนนรายหน่วยทางออนไลน์ให้ประชาชนและพรรคการเมืองทราบก็ไม่ทำ สิ่งเหล่านี้ส่อหรือไม่ว่ากระบวนการเลือกตั้งของเราเป็นแค่ทางผ่านไปสู่ระบอบอำนาจนิยมที่มีการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือเท่านั้น และพรรคการเมืองทุกพรรคอ่อนแอลง การเลือกตั้งที่ผิดพลาดแบบนี้นะครับเจตนารมณ์สไลด์ต่อไปครับ สิ่งที่ผมอยากจะอภิปรายให้ท่านประธานแล้วก็สังคมได้รับรู้คือต่อไปครับเจตนารมณ์ก็คือระบอบเผด็จการเนี่ยไม่สามารถดำรงอยู่ขอสไลด์ต่อไปนะครับและสืบทอดอำนาจได้ และเพื่อจะได้รับการยอมรับต่างจากชาติไม่ต้องการทนกระแสกดดันให้มีการเลือกตั้งแต่ตัวเองรู้ครับว่าลงเลือกตั้งยังไงก็แพ้ชนะในกติกาปกติไม่ได้ก็เลยเกิดระบบจัดสรรปันส่วนผสมขึ้นมา ซึ่งเหล่านี้นะครับนักวิชาการเรียกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบชี้นำหรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นระบอบเผด็จการอำนาจนิยมจากการเลือกตั้ง electoral authoritarianism นะครับควบคุมบิดเบือนสร้างความได้เปรียบจนพรรคที่สนับสนุนเผด็จการชนะการเลือกตั้งแบบแน่นอน เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศด้อยพัฒนามากมาย ในอดีตไม่ว่าจะเป็นกัมพูชารัสเซียฮังการีแต่ตอนนี้ประเทศไทยของเราเป็นผู้นำ แห่งการด้อยพัฒนาทางการเมืองแซงประเทศอื่นไปเรียบร้อยแล้ว ปัจจัยต่อมาก็คือใครเป็นคนออกแบบนี้แน่นอนครับก็ต้องให้เครดิตกับคุณมีชัยฤชุพันธ์เช่นเดิม ถัดไปครับ มาตราเหล่านี้เราต้องแก้นะครับถัดไปครับ เรามาดูรัฐบาลและรัฐสภาที่ออกมาจากการเลือกตั้งแบบนี้ครับเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ล้มเหลวความเชื่อมั่นต่ำและมีวิกฤตศรัทธาต่อรัฐบาลและรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งที่ไม่มีความโปร่งใสยุติธรรม ความวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่เปิดสภาเพราะเรามีรัฐบาลที่มีเสียงในสภาแบบปริ่มน้ำเกิดการเสียบบัตรแทนกันเรื่องนี้ถึงไหนแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจถ้าเป็นพรรคผมนี่โดนศาลตัดสินโทษไปแล้ว เกิดการคว่ำมติฝั่งที่รัฐบาลแพ้โดยการขอนับคะแนนใหม่ ไปลากกันมาจากไหนก็ไม่รู้จนมาโหวตให้ชนะไปได้ พอสถานการณ์มันแย่เข้านะครับก็มีการเดินซื้องูเห่ากันว่อนสภาจนประชาชนทุกคนเอือมระอากับพฤติกรรมของรัฐสภาที่มาจากระบบการเลือกตั้งที่ล้มเหลวแบบนี้ แต่สุดท้ายรัฐบาลก็มีเสถียรภาพได้จริงๆนะครับผ่านการยุบพรรคแล้วก็ซื้องูเห่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ สภาพเราดูผลลัพธ์ด้วยกันครับ นโยบายที่รัฐบาลออกมาในตอนนี้สภาพสังคมในตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับตอนที่คสช.ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จจากประชาชนไปเลย เครือข่ายนายพลและนายทุนยังสูบกินภาษีของพี่น้องประชาชน โดยสภาไม่มีอำนาจ ในการจะตรวจทานและคัดค้านได้เลย ความขัดแย้งในสังคมก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น แสดงว่าผลลัพธ์ในตอนนี้เป็นเจตนารมณ์ที่มีการเลือกตั้งแบบนี้ในระบอบนี้หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ผมอยากให้สภาแห่งนี้ได้คิดนะครับว่าถ้าเรายังไม่แก้ไขระบอบเลือกตั้ง และหยุดยั้งเจตนารมณ์ของการสืบทอดอำนาจ ผมไม่ได้ต้องการให้สภาแห่งนี้มาเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะครับ แต่ทุกท่านควรจะมีความยุติธรรมอยู่ในหัวใจอยู่บ้างว่าเราควรจะกลับมาแข่งกัน ในระบอบที่เป็นปกติ และแน่นอนครับถ้าเราไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ เรากำลังจะผูกเอาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ กับการที่เรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนฝ่ายบริหารได้เข้าด้วยกันเป็นการยื้อ และทำให้ตอนนี้ประเทศอยู่ในทางตันนะครับ เพราะฉะนั้นระบบการเลือกตั้งที่ออกแบบเอาไว้เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของเผด็จการเป็นเงื่อนตายเป็นกับดัก เป็นมะเร็งร้ายของระบอบประชาธิปไตย และเราช่วยกันได้โดยการลงมติเพื่อจะแก้ไขมาตราดังกล่าวด้วยกัน เมื่อเราแก้และลงรายละเอียดต่างๆในวาระสองนะครับระบบการเลือกตั้งยังมีการต้องคุยกันในรายละเอียดอีกมาก แต่ต้องมีหลักการนะครับในการที่เราจะให้ระบบเลือกตั้งนั้นเรียบง่าย มั่นคงในหลักการของประชาธิปไตยสะท้อนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงและเป็นไปตามมาตรฐานสากล มีคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ชอบธรรมนะครับ ท่านประธานครับ เรื่องนี้เราคงไม่สามารถคุยกัน สั้นๆได้เพราะเราต้องคุยกันเรื่องของการแก้ไขที่มาขององค์กรอิสระทั้งหมด เพราะองค์กรอิสระตอนนี้มาจากคสช.ทั้งสิ้น และเรายังไม่เห็นความเป็นอิสระใดๆที่เกิดขึ้น เมื่อเราแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราที่เกิดเสนอไปแล้วนะครับ นี่จะเป็นการเปิดประตูให้แก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญอีกหลายมาตรา ที่จะทำให้การเลือกตั้งที่จัดขึ้นนั้นดำเนินไปในทิศทางที่เป็นประชาธิปไตยโปร่งใส เพิ่มการถ่วงดุลจากการมีส่วนร่วมของประชาชน สุดท้ายผมหวังว่าสมาชิกรัฐสภาแห่งนี้จะยังมีจิตใจแห่งความเป็นธรรมและยกมือให้กับการแก้ไขระบบการเลือกตั้งนี้ พาประเทศออกจากมหาวิกฤต ด้วยการแก้ไขวิกฤตการณ์ด้านการเลือกตั้งก่อนเป็นอันดับที่แรก และถ้าเราสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้นะครับ เพราะองคาพยพทั้งหมดของคสช.ยังอยู่ที่นั่น เรายังห่างไกลจากการมีการเลือกตั้งที่ free and fair อีกหลายอีกหลายเอ่ออีกนานอีกเยอะมาก แต่ถ้าเราเริ่มต้นโดยการแก้ไขมาตราเหล่านี้ได้นะครับ พรุ่งนี้เราก็พร้อมเลือกตั้งแล้วครับ ขอบคุณครับ